โอเค สวัสดีครับ พบกับผม M ในช่อง MHUb V3 นะครับ วันนี้ก็จะมา ฉลองครบ 1,000 sub ของช่อง MHUb V3 ไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกเจ้าตัว mod นะครับ ตัว mod ที่จะมาแจกคือ 1 คุณสมบัตินะครับ 1 ก็คือสามารถ ปลดล็อกการ์ดทั้งหมดได้นะครับ 2 สามารถส่งการ์ดไม่จำกัดจำนวนนะครับ แล้วก็ 3 ก็จะมี ตัว mod ที่เป็นตัวเร่ง speed ที่อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็คือมีทั้งหมด 3 คุณสมบัตินะครับ เร่ง speed ส่งการ์ดไม่จำกัด ปลดล็อกการ์ดนะครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ การปลดล็อกการ์ดก็คือ มันจะปลดแค่ บ้านเฉยๆให้เราสามารถกดรับการ์ดได้นะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะสุ่มการ์ดใหม่เข้ามาในบ้าน ที่เรายังไปเปิดได้ไม่ถึงเนาะโอเค ให้เข้าใจกันตามนี้นะครับ ส่วนการแจกนะครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ที่ความขยันนะครับ ผมจะไม่แปะลิงก์นะครับ ไปนั่งพิมพ์เอาเองนะครับ ไอตัวลิงก์อ่ะผมไปนั่งพิมพ์เอาเองนะครับแต่ผมแปะลิงก์ให้ ตัวเป้งๆเลยนะครับ โอเค สำหรับการลง mod ง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณโหลดมา อันนี้อยู่ในคอมเนาะ ถ้าในคอมก็คือกดคลิกแล้วก็ลากใส่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเหมือนใน โทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดคุณโหลดเสร็จปุ๊บหนึ่ง คุณต้องลบเจ้าตัวเกม ตัวหลักอะทิ้งไปเลยนะครับ ลบหนึ่งลบเกมทิ้งสองลบแอป Facebook ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าตัว mod เสร็จ แล้วก็ลงตัว mod ลงตัว mod เสร็จปุ๊บเข้าตัว mod แล้วก็ login นะครับ มันถึงจะ login ได้นะครับ login เสร็จแล้วปุ๊บคุณค่อยไปโหลดไอ้เจ้าตัว Facebook กลับมาคืนนะครับ โอเคนะครับ ให้เข้าใจกันตอนนี้นะครับสำหรับลิงก์นะครับ ไม่บอกว่าจะอยู่ในช่วงไหนนะครับ เอาไปลุ้นกันเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีหา ลิงก์ แล้วก็ โหลดตัว mod ไปขอให้ใช้งานได้ทุกคนนะครับ แต่สำหรับ ผมบอกเลยว่ามันไม่มีไวรัสนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะ นี่นะ ตัวนี้นะปุ๊บแล้วผมกดลากมาใส่ โอเคเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมแต่ตัวนี้เนาะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบรุ่นเก่าแล้วแหละ พอเรากดเข้าเกมไปปุ๊บมันจะมีให้เราอัปเดตแต่เราไม่ต้องกดอัปเดตนะครับ กดข้ามไปเลยนะครับ กดกากบาทออกไปเลย โอเคนะครับสำหรับทีนี้ก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ก็วันนี้ก็ครบ 1,000 sub แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาแจกหรือว่าจะมาให้อะไรก็ไปลุ้นกันใหม่นะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง MHUb V3 มาด้วยนะครับ หรือว่าเอาคลิปไปแชร์ช่วยเอาคลิปไปแชร์นะครับสำหรับไอ้พวกที่แบบ เอา mod ไปขายเนี่ยเอาไปแชร์ดักหน้ามาเลยนะครับผมนะมันไส้หลายคนอยู่ในกลุ่มนะครับว่าแบบ หน้าบางทีแบบเอามาขายอย่างเงี้ยนะ โอเคนะครับ คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับสำหรับผมแต่ผมคิดว่าไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้ามันอยากได้หลายคน เพราะว่าหนึ่งแหละ มันส่งการ์ดไม่จำกัดไงไม่ต้องแบบเข้ามาลบข้อมูล ลบเข้าเกมใหม่อะไรประมาณนี้โอเคนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสแต่ไม่ให้เคสแพ้